บ้านว่าวจุฬา สันติ เหิรฟ้าครับ ผู้จัดการร้านผู้จัดการน้องสามสีกับน้องไข่หนุก ชุดนี้เป็นโครงว่าวจุฬาเมตร40ตามด้วยเมตร60และเมตร70ชุดนี้เป็นจุฬาเมตร50เมตร60เมตร70และ เมตร80ชุดนี้เป็นจุฬา เทสผ่านเรียบร้อย พร้อมส่งมอบ ว่างจองครับว่างจอง สนใจทักด่วนครับ ไม่ต้องรอนานครับ พร้อมส่งพร้อมส่ง ชุดนี้เพิ่งติดเมื่อวาน จุฬาเมตร50สี่หนุ่มเหินฟ้า เราทำสโนใส่ครับ สองหนุ่มน้อยนี้115เซนจุฬาเอาไว้เล่นเอง จุฬาเอาไว้เล่นเอง น้องฟ้า90เซน รอ FC มารับครับมีเจ้าของแล้ว ข้างหลังเป็นจุฬา100เซนติเมตร น้องแดงครับน้องแดงเอาไว้เล่นเองครับเอาไว้เล่นเอง ตามด้วยน้องเขียว ตองอ่อน100เซนติเมตรตัวนี้เอาไว้เล่นเองครับผม ตามด้วยว่าวเก่าปี65น้องเขียวขี้ม้า90เซนติเมตร ว่าวปี65สอดแจ้งมาแล้วหลายคืน เอาไว้เล่นเองครับ น้องขาวมุกน้องขาวมุก100เซนติเมตร ว่าวเก่าปี65เอาไว้เล่นเองครับผม ตัวนี้มี ที่มาที่ไปคู่เกิด FC เอาไปถ่ายงานพรีเวดดิ้ง ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตามด้วย น้องแดง เมตร20เอาไว้เล่นเองครับตัวนี้เอาไว้เล่นเอง ตามด้วยน้อง เขียวตองอ่อน สองห้องถอดหางก้านลาน2 เมตร ตัวนี้เอาไว้เล่นเองครับ ตามด้วย ว่าวจิ๋วครับว่าวจิ๋วเอาไว้เล่นเองครับ ว่าวนกน้องแดงขึ้นดีมาก ตามด้วยจุฬา50 เซน อันนี้ว่าวนก60 เซนนะครับ ตามด้วยจุฬาสายเร็ว 30 เซน ตามด้วยจุฬา60 เซน ตามด้วยว่าวเวียดนาม ว่าวเก่าปี65ขึ้นดีมาก เอาไว้เล่นเองครับ ตามด้วย2ห้อง ถอดหาง ขนาด85 เซน2ห้องถอดหาง85 เซนติเมตร ว่าวปี65เอาไว้เล่นเองครับยังบินได้อยู่ครับผม พอสมบูรณ์แม่เต็ม ตามด้วยจุฬา เมตร30สี่หนุ่มเหินฟ้า รอ test ครับรอ test และจุฬาเมตร50อีก2หนุ่มน้องแดงกับน้องม่วงรอ test ครับรอ test ตามด้วย สี่หนุ่มเหินฟ้าเมตร40รอทำสโนใส่ รอ test ครับรอ test สี่หนุ่มเหินฟ้า รอทำสโน ปิดท้ายด้วย ว่าวเอาไว้เล่นเองครับว่าวควาย เมตร50ว่าว นก การลานเมตร60น้องม่วง ว่าวเวียดนาม น้องแดงเมตร50ฝากติดตาม ผลงานด้วยครับ